สอนเต้นหน่อยดิสอนเต้นด้วยก่อนหน่อยอยากเต้นบ้างอะ
อยากเต้นบ้างเหรอ มึงเป็นพิธีกรมึงจะเต้นทำไม
อยากเต้นบ้างอ่ะก็จะเจอฉันเลยกันสักทีเฮีย
ออกไปข้างนอกก่อน
เราพี่นึกว่ามันเป็นแอร์ไงพี่แล้วใส่สูทมาใส่โอ้มา
ผมผมก็นึกว่าเป็นแอร์พี่
ไอ้พวกพวกเราที่ถอดหน้ากากเพราะว่าเราเราทำเอ
เอ ที เคแล้ว
ที เค กันหมดแล้วนะครับผม
ครับผม
เราก็ได้สองขีดกันสองสามคน
ก็เลยอยู่แต่ในนี้ด้วยกัน บ้าไม่ใช่ เอ้ยมาอยู่ในนี้เงียบกันในนี้สองคน อันนี้มาทำอะไรครับคุณเป็นใครเนี่ย
สวัสดีครับผมเป็นเจ้าของเพลงเลิกงอนนะครับเอ่อวันนี้รอติดตามด้วยครับ
ครับผม กูกูเจ้าของเพลง
<laughs> ครับผมเป็นเป็นโปรดิวเซอร์เลิกงอนครับก็รอติดตามเลยเพลงนี้ล้านวิวแน่นอนครับครับก็ดีครับดีครับเดี๋ยวรอถ่าย
มึงเป็นโปรดิวเซอร์
เอ็ม วี ตอนนี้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 กำลังเตรียมเตรียมอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูครับไปดู
อ่าอ่าพาไปดูหน่อย
ดูครับอันนี้เป็นแม่บ้านนะครับแม่บ้านประจำกองไม่ใช่เฮียไม่ได้สนิท <laughs> ตอนนี้ตอนนี้นะครับอ่า ตอนนี้นะครับพระเอกของเรากำลังถือกล้องอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น
กูกูกู
เป็น เป็น director ครับ director กำลังเอ่อ block shot นะครับเดี๋ยว pan ครับกล้อง pan ไปทางนู้นครับ นางเอกนางเอกน่าจะไปอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง
นางเอกไปไหนนะพี่ ไม่รู้
นี่มันเปิดได้ป่าวะ
เปิดได้ มันต้องเข้าไปได้ดิ
มาถ่ายรูปดีกว่าอันเนี้ย
เออ ตอนนี้อยู่อยู่ฝรั่งเศส ไอ้ยตรงนี้มึงบอกเลยว่ะเล่นเปียโนให้ดูหน่อยดิ นี่มันเดี๋ยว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 เนียนเนียนได้เดี๋ยว
It's been a long day
สัตว์ชาลีพูดอีกแล้วเหรอ
my friend.
เข้าข้างในละ นางเอกหายพี่เป็นนางเอกเปลี่ยนชุดเหรอ
ลองเข้าไปดูสิ
เข้าไป
นี่ยังถ่ายแล้ววอล์กเลยวอล์กสวัสดีค่ะ
นี่ยกยกยกอ่าเราเล่นนะ ยกไม่ขึ้น
โลกก็ขึ้นสิมาลา
มันต้องทองขนาดนี้เลยเหรอพี่ เยี่ยเหมือนเหมือนแบบหลวงพ่อโสธรอ่ะ วัดหัวลำโพง
เจมวัน
หัวลำโพงโอ้ยมันจะโอ้โหผมจะต้องขนาดนี้เลยเหรอพี่
เฮ้ยอีกสิบห้านาทีทันปะ
ทันทันครับทันครับ
ทันทันทัน
โอเค Action
สวัสดีครับนะครับไอ้เคียโทษที เคียตื่นเต้นที่หมายเลย
หนึ่งสองสาม สองสาม รูปไหน โอเค
ไม่ไม่หมายถึงแบบ รู้รู้ว่าเขาถ่ายอยู่
รู้
เนี่ย
นี่
ที่ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่าย Lookkaew ไว้
Lookkaew เดินหนีเลยเดินหนี
ไหนขออ่อยกว่านี้หน่อยนะ
เออ
ขอสักดอก
เราเราก่อน ดีกว่า โอเคมา
ทำอะไรครับวันนี้ วันนี้หน้าที่ทำอะไรครับวันนี้
โดนแกงค่ะ
หน้าที่อะไรนะ
เมทาพลมามาแกงค่ะ
ดูของเร็ว
ถ่ายถ่ายถ่าย แต่แล้วพี่
เรียบร้อยเก็บของเก็บของ
เป็นไงครับวันนี้เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับหิวข้าวครับตอนนี้
ครับผมทำอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เหรอก็มา ถ่าย เอ็ม วี ครับเพลงใหม่ของพี่ริชชี่ก็ ฝากติดตามด้วยครับเลิกงอนผม produce เองก็ดีครับเพลงนี้ดีแล้วก็ความหมายดีแล้วก็นางเอกสวยพระเอกหล่อครับเดี๋ยวรอติดตามด้วยแล้วกันครับ
ครับรู้สึกรู้สึกไงบ้างกับเพลงนี้
รู้สึก
กับ เอ็มวี
รู้สึก
นี้กับ เอ็ม วี นี้
รู้สึกอ่ารู้สึกดีครับ เอ็ม วี ก็เป็น เอ็ม วี ที่น่าสนใจแล้วก็เป็น เอ็ม วี ที่อ่าเห็น อ่าพระเอกบอกว่าไม่เคยเล่นมาก่อนแต่เป็น character นี้แล้วก็รอรอติดตามแล้วกันครับว่าอ่า
ใช่ครับ
เอ็ม วี เรื่องงอนจะเป็นยังไงครับ
ครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูนะเดี๋ยว
เฮ้ยแต่สีสวยสีสวย
เธอฉันเลิกลักที่สุดเลิกลักกว่าเธออีก ดีดี เออดีดีเฮ้ย
ครับผู้ผู้กำกับรู้สึกไงบ้างครับกับ เอ็ม วี นี้
เหนื่อยใจครับ
<laughs> เมื่อเอ็ม
คือคือ
วี นี้เป็นไง
คือผู้จ้างไม่วางแผนเลยครับผู้จ้างบอกเราโดนสดหมดต้องใช้แบบความสามารถที่สูงส่งมาก
เอ้ยแต่สีสวย เอองงว่า
เป็น เอ็ม วี ที่ดีฮะอีกอันหนึ่งที่เราผ่านพ้นกันมาได้
ยังยังไม่ผ่านเพราะผมผมยังต้อง edit มันอยู่
<laughs> เออ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขามี thesis ออกมานะ
ครับเออ
thesis thesis หนังแบบน่าสนใจมากเป็นของมหาลัยอะไรนะมหิดลเออมหาลัยกูดีกว่า
ไปอ่ะ
เราก็เราก็เรียนที่เดียวกันนะพี่
มหิมหิดลอินเตอร์คณะสื่อและการสื่อสารนะครับมีเดี๋ยวคอม
ครับ
ก็
ฝากติดตามด้วย
ไปตามด้วยแล้วก็นี่นักแสดงเรา Lookkaew ครับผมก็
ครับ ครับผม
มี thesis เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่
ใช่
อันนี้คือจริงๆแล้วก็มา test กล้องนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> วันวันนี้เป็นไงบ้างอะ
ซ้อมมาซ้อมกล้องไปก่อนกล้องไม่ได้
โอ้ยสนุกมากค่ะ
ได้
ถ่าย
อยากให้
ข่าวตื่นแต่เช้าใช่ป่ะได้ข่าว
ตื่นเช้า ไม่เป็นไร
ทำยังไงให้ผมอยู่นานคะ
เออ
อยากให้ทุกคนฟังกันแล้วก็ฟังวนไปเรื่อยๆนะคะเพลงดีมีคุณภาพค่ะ
ถามว่า วันนี้เป็นไงสนุกไหม เอ็ม วี
สนุก
ป่านป่ะ
ผ่านดิ
เขาแบบเขาแบบ
ผ่านดิ
เขาพยายามที่จะแบบ
ผ่านดิเออ
ดีค่ะ
แล้วหนึ่งก็แบบว่าดีเอ๊ะดี
ดีค่ะดี เอ้ย มันจะเป็นมุมที่ไม่เคยเห็นของริชี่ว่าชี่ไม่เคยมีมุมอย่างนั้น
เออ
เออ
ใช่หรือเปล่า
ขี้โมหรือเปล่าน่ะ ขี้โมอ่ะ
คือคือ
จริงๆแล้วอ่ะ
คือคือคือตอนที่แบบเตรียมเตรียมกันว่าเออโอเคแต่ละอันจะมุกอะไรดีแบบแบบที่มันแบบทำให้ผู้หญิงคนไม่ชอบเงี้ยคือคือแม่งคนแรกเลยแบบเนี่ยเนี่ยไม่ชอบ
ใช่ อยากอยากให้คนดูแบบเดาว่าอันเนี้ยคือนิสัยจริงของริชชี่หรือว่าเป็นการแสดง
เออ
นิสัยจริงครับนิสัยจริงนิสัยจริง
คอมเมนต์มา นิสัยจริงใช่
การแสดงการแสดงการแสดงการ
นิสัยจริง
คือมันรู้สึกเรียวมากแบบเออน่าจะออกแล้ว
แสดง ครับ อ่ะน้องน้องว่าไงบ้างวันนี้สนุกไหม
ก็สนุกดีครับก็ได้มาทำงานใหม่ๆ
ครับผม
ใช่
เออ
ประสบการณ์แรกก็ประสบการณ์แรก
ติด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 ตามพี่โมมาครับ
กองแรกก็เหี้ยเลย
เฮ้ยกองแรกไม่เหี้ยกองแรกไม่เหี้ยกองแรกกองแรกดีสำหรับพี่ที่ดีมาก
<laughs> ก็
อ๋
ครับ
อ๋อ
อ
โอเคโอเค
ยังยังอ่อนอยู่ยังอ่อน
<laughs> ยังยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาแรกยังไม่รู้ยังไม่รู้
ไม่รู้
ยังไม่รู้
มันสดกว่านี้อีก
นะฝากฝากติดตาม เอ็ม วี นะครับทุกคน
ครับผมเนี่ยอันนี้
ครับผม
เอ ที เค ผมนะ
ครับ
จริงมีสองเส้นเนาะผมลบไปเส้นหนึ่ง
<laughs> โอเคไป เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายฝาก เอ็ม วี ด้วยครับ
บ๊ายบาย